ทหารไทยยืนยันนะคะว่าเจอทุ่นระเบิดที่วางใหม่ในพื้นที่จังหวัดตราดยืนยันมาจากพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือนะคะบอกว่าหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมกองทัพเรือไปตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN-2 สภาพใหม่ก็คือตัวก้อนเขียวๆคุณผู้ชมแล้วเจอในสภาพใหม่6ทุ่นด้วยกันในพื้นที่บ้านชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดระหว่างเข้าเคลียร์พื้นที่เจอเมื่อ
โอ้โฮ
14 กุมภาพันธ์ จากการตรวจสอบยืนยันแล้วว่าเป็นของใหม่ที่ถูกเอามาวางโดยฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ทุ่นตกค้างเดิมและพื้นที่ใกล้เคียงไปเจอทุ่นระเบิด PMN-1 อีก 3 ทุ่นด้วยกันและ POMZ อีก 1 ทุ่น
อื้อฮือ
ระหว่างเข้าปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่กองทัพเรือไทยยืนยันนะคะว่าฝ่ายไทยเองปฏิบัติการตามถ้อยแถลงที่เคยลงนามในการหยุดยิงเอาไว้อย่างเคร่งครัดและระเบิดนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงและละเมิดกฎหมายอย่างชัดเจนเพราะชัดๆเลยว่า PMN-2 ตัวสีเขียว
ครับ
ทางฝั่งกองทัพไทยไม่ได้มีไว้ใช้งาน
ไม่มีใช้
และสภาพยังใหม่เลย
เออ
ไม่รู้ว่าจะเป็นชนวนเหตุทำให้ไปสู่การมีปัญหาด้านความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชารอบใหม่หรือเปล่า
ครับแล้วที่บอกว่าลอบวางใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ลอบวางตอนช่วงมีการปะทะด้วยอาจจะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองเดี๋ยวรอตรวจสอบกันอีกนะครับสันติภาพที่ถามหาคือตอนนี้มันน่าจะไม่มีอยู่จริง
น่าจะหมายถึงชายแดนไทยกัมพูชา
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์มันดูเหมือนจะสงบไม่มีการปะทะแต่จริงๆไม่สงบนะคุณผู้ชมเพราะว่าทหารแนวหน้าเราเนี่ยมีการกั้นรั้วลวดหนามหลายพื้นที่แต่สิ่งที่ไปเจอทหารไทยเราไม่มีอาวุธนะครับไปทำแบบนี้ไม่มีอาวุธคือเป็นเหตุการณ์ที่ไปวางรั้วลวดหนามด้วยมือเปล่าๆแต่เหตุการณ์ที่ไปเจอกับฝั่งกัมพูชาอาวุธครบมือแล้วที่สำคัญบางจุดมี RPG ด้วยครับ
ครับเขมรขึ้นมากวนนะครับ
เราอยู่ฝั่งเรานะครับ
เราอยู่ฝั่งเราครับ กลางรวดน้ำอยู่ครับ นี่
อาวุธนี่
ครับ
มีแค่คนเดียวนี่
ครับ
ที่เหลือดูด้านหลังซูมไปดิ
ไม่มีอาวุธนะครับ ดูครับที่เหลือครับ
ซูมไปดิซูมไปดิ
เต็มเลยครับครบมือครับ นี่น่าจะเป็นหัวหน้าครับตรงนี้ ข้างหลังอีกนะครับ ข้างหลัง RPG นะครับ โอ้โห เราไม่มีอะไรเลยนะครับ มาทำงานครับ
ทหารไทยก็ให้ดูครับว่ามาทำงานเนี่ยมาวางแนวรั้วลวดหนามอย่างเดียวก็คืออย่างเดียวจริงๆเขาไม่ได้เอาปืนมาไม่ได้เอาระเบิดมาแต่ฝั่งนู้นเนี่ยมีอาวุธครบมือมาใกล้มากๆแล้วด้านหลังเนี่ยที่ทหารซูมไปก็เจอว่ามี RPG มาด้วยนะครับ
โอ้จริงๆในคลิปทหารไทยก็บอกว่าต่างฝ่ายก็ต่างเดินต่างลาดตระเวนกันแล้วกันไม่ต้องมายุ่งกันมันจะได้ไม่เกิดการปะทะเกิดการเผชิญหน้ากันส่วนอีกภาพหนึ่งอ่ะคุณผู้ชม เป็นทหารกัมพูชาเขาลงคลิปเอาไว้เองนะในช่วงที่เขาทำงานแต่การทำงานก็คือ
ครับ
ขุดแนวคูเลตแล้วจริงจังมากนะคะแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นคูเลตใหม่เพราะคุณโต้งคุณผู้ชมช่วยกันดู
ลึกเลย ครับ
มันเหมือนเป็นแนวซิกแซก
อ๋อคล้ายๆกับที่เราเจอที่แถวตราด
ใช่ใช่ใช่ ขุดเป็นแนวร่องซิกแซกแบบนี้ก็ถูกสันนิษฐานนะคะว่าอาจจะเป็นการเตรียมรับมือภัยการปะทะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่า แล้วก็อีกคลิปหนึ่งค่ะเพจส่องเขมรไปเจอ ลักษณะคือการสำรวจซากกองดินที่เพิ่งโดน F16
ครับ
ทิ้งไปในช่วงการปะทะ
โอ้
ครั้งก่อนหน้านี้แต่ที่เขาตั้งข้อสังเกตก็คือตามที่ชี้ชื่อเลยค่ะรอนชิด
อ้อ ชื่อคุ้นๆนะเนี่ย
ถ้าจำได้ก็คือคนที่เขาเป็นนักศึกษา
อา
ได้ทุนมาเรียนที่มหาวิทยาลัยในประเทศไทย
ครับ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์การปะทะกันน่ะ รอนชิดกลับไปสมัครเป็นทหารอยู่ที่กัมพูชาก็เขาก็คงจะคาดหวังว่าถ้าหากว่าจบการปะทะอาจจะได้ติดยศได้รับราชการต่อแต่ว่าสุดท้ายในอีกมุมนึงคนก็มองว่าเฮ้ยแต่เขาได้ทุนมาเรียนที่ไทยนะแต่ว่า
อืม อืม เออเขาเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณหรือเปล่า
แต่พอถึงเวลาแล้วเขาก็หันไปจับปืนแล้วเอาปลายกระบอกปืนเล็งเข้าใส่ประเทศไทยก็มีคนเห็นนะคะว่าเขาก็ยังคงทำงานอยู่ที่แนวหน้าเหมือนเดิมไปดูภาพกันหน่อยค่ะทหารลงเอาไว้ภาพที่ทหารไทยตอนที่ทำภารกิจอยู่ที่แนวหน้าแล้วเจอการเคลื่อนไหวของกัมพูชาอยู่ตรงด้านล่างของหน้าผา นี่คือการปะทะในช่วง ก่อนที่จะปิดฉากการปะทะรอบ2ปลายเดือนธันวาคม
ระเบิดดึกลงไว้ เคลียร์หน้าผาอยู่คอย ใส่ ระเบิดดึกลงไว้
ระเบิดระเบิดระเบิด ไป
มา
มีวะมีวะ เดี๋ยวมีสไหน
อีกนี่ต้องช่องนี้ ไปเลยแห้งยาวแห้งอย่าไปแห้ง
หมดยังหมดยัง
อีกมีไหมมีไหม
หมดยังหมดยังข้างหลังหมดยังข้างหลังหมดแล้วมีสองหน่วย
เอามานี่มองกอไฟเหลือง
ตรงกลาง
มองเหลืองไฟย้อนลงไปอย่าเดือดแห้ง
มองไหน
เฮ้ยนี่เหลืองนี่
ต้นนะ
ระวังฝั่งนู้นด้วย
ถึงบอก
เออละสวย
พื้นที่หน้าผาตรงทางฝั่งอีสานตอนใต้ทหารไทยควบคุมพื้นที่ได้หลายจุดนะคะ
ไหน
พื้นที่ด้านล่างที่เราเห็นวิวฝั่งนู้นก็จะเป็นทางฝั่งกัมพูชานี่เป็นช่วงที่ทหารไทยเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่และเห็นเหมือนทางฝั่งกัมพูชาเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างอยู่ข้างล่าง
ครับ
ก็เลยเกิดปฏิบัติการในการเหมือนทิ้งเสียงลงไปให้มันเสียงดังขึ้นมาค่ะเพื่อเช็คความเคลื่อนไหว
อา
น้ำผาชันน้ำผาชัน
แล้วก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นด้วยแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้บานปลายหรือเกิดความรุนแรงอะไร
ตรงนี้ก็สู้สุดใจนะครับโดยเฉพาะทหารไทยพาคุณผู้ชมไปที่ศรีสะเกษนะครับจุดตรงนี้ก็มีพลานหิน8ก้อนซึ่งเป็นจุดสำคัญบนพื้นที่สูงกัมพูชาก็อยากจะได้แล้วเห็นว่ามีการตัดถนนมาที่แต่ก่อนก็คือต้องอ้อมไปแล้วกว่าจะขึ้นมาได้ตอนนี้นี่คือภาพล่าสุดที่ทหารกัมพูชาลงเอาไว้ภาพถนนที่ตัดกันมา
ค่ะ
ล่าสุดถึงขนาดนี้แล้วนะครับมันเกือบจะถึงข้างบนแล้วนะคุณผู้ชม
มันก็จะได้ส่งกำลังบำรุงได้เร็วขึ้น
แล้วถนนใหญ่กว้างด้วยนะครับเหลืออย่างเดียวคือไม่ได้เทปูนแค่นั้นเองแต่ดูลักษณะท่าทางแล้วเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์อะไรขึ้นก็ได้แล้วอีกภาพหนึ่งที่จ่าสมครกอุเกียลงเอาไว้เขาบอกว่าเป็นความเป็นอยู่ของทหารกัมพูชาด้านบนพวกเขายังสุขสบายดีเพราะว่าตอนนี้มีถนนขึ้นมาแล้วก็เป็นภาพที่เขาประกอบอาหารทำกับข้าวกินกันล้างจานทำกับข้าวอยู่ด้านบนเขาบอกว่าตอนนี้ไทยเราก็จะอยู่สูงขึ้นไปอีก
อ๋อนี่ไง ตัดฟึบขึ้นยอดเลย
ใช่ครับเขาอยู่ด้านบนนี้นะแล้วทหารไทยอาจจะบอกว่าพวกนี้อาจจะรบไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ว่าเรื่องก่อกวนเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลย อันนี้ก็คือที่ลงเอาไว้ขณะเดียวกันมีข่าวล่าสุดนะครับเพจสองเขมรเขาลงเขาบอกว่ากระทรวงกลาโหมของเขมรเนี่ยตอนนี้ประกาศรับสมัครทหารเขมรเพิ่มอีก 3,000 นาย เพื่อบรรจุกรอบกำลังพลภายใต้กำลังพลรวมกำลังพลแต่หลายคนบอกว่าโห 3,000 นายเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะอัน่นี้มันตามวงรอบปกติหรือเปล่า
ใช ได้กองใหญ่ๆเลยนะ
แล้วไปเช็คล่าสุดนะครับกัมพูเชียทแมเดลี่เนี่ยก็โพสต์เองโพสต์ของเป็นเอกสารของกัมพูชาเลยเกี่ยวกับการประกาศรับสมัครทหารเพิ่ม 3,000 นายจริงๆ ดูแล้วอาจจะเกณฑ์มารบหรือไม่เพราะว่ามันมีหลายวงรอบที่ก่อนหน้านี้ก็พยายามเกณฑ์มาฝึกหลายรอบหลายเฟสเหมือนกันนี่ก็รับสมัครเพิ่มอีก
ค่ะ
3,000 นายครับไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเยอะนะในช่วงนี้
ก็เยอะนะคะ 3,000 นายแต่ว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมาว่า 3,000 นายที่ว่านี่จะถูกฝึกแล้วเอาไปอยู่ตรงจุดไหนยังไง
ครับ
แต่ทีนี้มีจุดหนึ่งที่พบความเคลื่อนไหวและถูกสันนิษฐานว่ากัมพูชาน่าจะต้องการเข้าควบคุมพื้นที่เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ที่กำลังจะพูดถึงเป็นจุดที่อยู่สูงก็คือพื้นที่ซำแต่จะมีประกบด้านข้างก็คือช่องลำปักกากับช่องโพยเดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้คุณผู้ชมดู ช่องลำปากกากับช่องโพยจะอยู่ตรงกลางระหว่างซำแต่ด้านบนชาวบ้านโศกมะขามป้อมเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ซำแต่นะคะ
ครับ
เขาตั้งข้อสังเกตว่าพื้นที่ซำแต่มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ข้างบนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าทหารกัมพูชาน่าจะต้องการเข้ามายึดคืนพื้นที่ตรงนี้หรือเปล่าเพราะมันเป็นพื้นที่ที่มันอยู่สูงกว่า
อืม
มองตามหลักยุทธศาสตร์มันก็ได้เปรียบแล้วมันก็มีคลิปออกมาก่อนหน้านี้ด้วยว่าที่ทหารไทยกับทหารกัมพูชาลาดตระเวนแล้วมาเจอกันในรอยต่อพื้นที่ตรงนี้
ก็ได้เปรียบ ครับ
ก็เกิดเหตุการณ์เหมือนพูดจาปะทะกันแต่ว่าไม่ได้บานปลายไม่ได้รุนแรงอะไรเพราะว่าสุดท้ายแยกย้ายกันไม่ได้มีการปะทะหรือว่าเกิดเหตุการณ์ยั่วยุอะไรเพราะว่าแยกย้ายกันไปก่อนผู้สื่อข่าวก็เลยนี่นะภาพตามทางฝั่งซ้ายมือทางฝั่งขวามือนี่นะผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามกับคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ค่ะคุณชอุ่มพัดศรีอยู่ในอำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแกเล่าให้ฟังถึงสภาพพื้นที่ซำแต่นะคะบอกว่าตอนแรกเดิมเลยชาวบ้านโศกมะขามป้อมฝั่งไทยขึ้นไปปลูกมันสำปะหลังทำกินเพราะว่าซำแต่มันอยู่จุดที่สูงแต่ทางฝั่งกัมพูชาเมื่อก่อนเขาจะอยู่ในพื้นที่ด้านล่างของหน้าผาอีกทีนึง แต่ช่วงที่สงครามกลางเมืองของกัมพูชาเกิดขึ้น เขมรแดงเข้ามายึดพื้นที่ซำแต
ครับ
และกองกำลังเขมรแดงก็มีอาวุธชาวบ้านทางฝั่งไทยก็เลยถูกผลักดันลงมาหลังจากนั้นก็ไม่สามารถกลับขึ้นพื้นที่ได้อีกส่วนตัวมองว่าที่ทหารกัมพูชาเข้ามายั่วยุมาก่อกวนทหารไทยในพื้นที่ซำแตเขาก็คงอยากจะได้พื้นที่คืนเพราะว่าจุดยุทธศาสตร์มันดีกว่า1คือมันอยู่สูง2ก็คือมันมีทรัพยากรทางธรรมชาติอยู่ข้างบน
อืม
ขึ้นไปทำไร่มันไร่ข้าวโพดนะครับปลูกปอแต่ก่อนนะ
นานแล้วเลย
เป็นที่ นานแล้วแต่ปี24มาแล้ว
ค่ะ ปี24ปี24ตอนนั้นชาวบ้านขึ้นไปทำกิน
ทำกินทำไร่ มันไร่ข้าวโพดนี่แหละ
ตอนนั้นมีเขมรไหมพ่อ
ตอนนี้ไม่มี ลาดตระเวนแบกปืนตามแนวชายแดนเดินตามท้องไร่ท้องนาหมดเลย มันก็ไม่กลัวมันเหยียบได้เลยที่ดินตรงนี้ เช่าแล้วจากพลเอกชวลิตยงใจยุทธมันบอกแต่ก่อนได้เขมรมันอ้างสื่อเลยนะ พ่อไม่รู้ว่ามันอ้างจริงหรือเปล่า มันก็เดินตามตะเข็บชายแดนนี่แหละเดินไปเดินมา มันหนีจากเขมรเวียดนามไล่มันมาเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังนะคะถึงที่มาที่ไปว่าทำไมซัมแต่ทางฝั่งทหารกัมพูชาถึงอยากได้เหลือเกินผู้สื่อข่าวเราเนี่ยยังอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุด
ครับ
พบความเคลื่อนไหวว่ามันมีควันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนฝั่งจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวติดตามการรายงานสดเข้ามานะคะจากคุณนุ้ยมันติกาค้าจิตรายงานมาจากพื้นที่เชิญเลยค่ะ
อีกแล้ว
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่ากัมพูชาเองพยายามที่จะขึ้นมายั่วยุทหารไทยเพื่อก่อกวนอย่างที่ผ่านมานะคะแต่ว่าในสถานการณ์เช้าวันนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษกลับพบว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยยังไม่ได้มีการรายงานจากฝ่ายความมั่นคงนะคะว่ามีทหารกัมพูชาเข้ามายั่วยุหรือว่าก่อกวนทหารไทยแต่อย่างใดค่ะแต่กลับพบว่าในวันนี้นะคะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ติดกับชายแดนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักหลังจากที่มีกลุ่มควันไฟนะคะเข้ามาปกคลุมหมู่บ้านอย่างเช่นจุดที่ดิฉันรายงานอยู่ตรงนี้นะคะด้านหลังจะเห็นว่าเป็นยอดของภูมะเขือค่ะซึ่งเดิมทีนะคะบริเวณจุดนี้จะมองเห็นยอดภูมะเขืออย่างชัดเจนแต่วันนี้กลับมองเห็นอย่างเลือนลางก็เนื่องมาจากผลพวงมาจากการกระทำของทหารกัมพูชาที่มีการจุดไฟเผาป่าจนทำให้ชาวบ้านที่อยู่ติดกับชายแดนรวมไปถึงทหารไทยของเราได้รับความเดือดร้อนจากไฟที่เข้ามาปกคลุมนั่นเองนะคะโดยในวันนี้ค่ะทางทีมข่าวของเรานะคะได้ลงพื้นที่มาสำรวจหมู่บ้านที่อยู่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอกันทราลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนไม่มากนักนะคะและก็อยู่ใกล้กับภูมะเขือค่ะพบว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับผลกระทบจากควันไฟของกัมพูชาที่เร่งเผาป่าในช่วงนี้จนทำให้ควันไฟลอยเข้ามาปกคลุมหมู่บ้านส่งผลทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ นายทวีอภัยศิลาผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะว่าวันนี้มีความผิดปกติเพราะว่าที่หมู่บ้านมีควันไฟลอยเข้ามาปกคลุมหมู่บ้านมากกว่าทุกวันที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากการกระทำของฝั่งกัมพูชาที่มีการเร่งระดมเผาป่าส่งผลทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะและในขณะเดียวกันนะคะผู้ใหญ่บ้านก็เชื่อว่าการที่กัมพูชาเร่งเผาป่าในช่วงนี้เชื่อว่าเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของทหารไทยเพื่อเคลื่อนกำลังพลเข้ามาประชิดแนวชายแดนค่ะส่วนของทางด้านฝ่ายความมั่นคงเองนะคะก็มีการเตรียมความพร้อมของชาวบ้านเช่นเดียวกันและก็รอคำสั่งจากฝ่ายปกครองนะคะว่าหากมีสถานการณ์ตึงเครียดหรือสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะก็จะใช้แผนในการอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ตามแผนเดิมนั่นเองค่ะ
มันจะเผาป่าตามแนวชายแดน
อืม
ไทยกัมพูชาเรานี่แหละ
ค่ะ
ครับ
เห็นบอกวันนี้หนัก
วันนี้ก็หนักหน่อย เห็นควันขโมงหมดเลย
ค่ะ
ครับ
โอ้โหเดือดร้อนมากนะคะพ่อ
ก็เดือดร้อนครับ ก็ทหารไทยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เขาก็สอดส่องอยู่แล้ว
ค่ะ
เคลื่อนเขาก็รู้ครับเพราะว่าเขาอยู่ที่ต่ำ นะครับเรามองเห็นได้ชัดเจน ขึ้นหลังจากเรายึดภูมะเขือได้ครับ
คุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นนะคะว่าตอนนี้ค่ะด้านหลังดิฉันนะคะจะเป็นยอดภูมะเขือแต่ว่า มองไม่เห็นยอดภูมะเขือแต่อย่างใดนะคะเนื่องจากว่ากัมพูชาเองได้มีการเร่งในการเผาป่าจนทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบที่อยู่ประชิดกับชายแดน ปกคลุมไปด้วยควันไฟนะคะซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าการที่กัมพูชาเร่งเผาป่าในช่วงนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมกำลังพลนั่นเองนะคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณนุ้ยมันติกานะคะ
ครับ
ก็ยังพบความเคลื่อนไหวก็คือฝั่งนั้นเหมือนจุดอะไรสักอย่างขึ้นมา
เยอะมากอ่ะ
แล้วมีควันจนมองไม่เห็นภูด้านบนเลย
ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมอันนี้คือหลักฐานเลยนะครับถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ตรงปราสาทคณาที่กัมพูชาบอกว่าเป็นพื้นที่เขาทำบันไดขึ้นไป 1,181 ขั้นแล้วก็ถ่ายคลิปอวดในโซเชียลเนี่ยแต่ตรงนั้นคือพื้นที่ประเทศไทยนะครับแล้วนี่คือหลักฐานชัดเจนว่า
อยู่ที่นี่
ตอนที่เราสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้แล้วพื้นที่ที่เป็นบันไดเราทำลายไปตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่มีการปะทะกันแล้วนี่คือซากบันไดที่เขมรเนี่ยทำขึ้นปราสาทคณาล่าสุด
นี่เป็นบันไดที่ขึ้นมาปราสาทคณา มันก็สู้เกินนู่นปราสาทคณาเหลือแต่ซาก นะคะสู้เกิน แล้วก็เดินขึ้นนี้ อันนู้นบ้านเขา
มีทั้งบันไดมีทั้งกระสอบทรายถามว่ากระสอบทรายทำอะไรก็เอามาเรียงเป็นชั้นๆเป็นอีกทางนึงไงในการที่จะปีนขึ้นมาบนปราสาทคณา คืออยู่คู่ๆกับบันไดไม้นี่แหละอยู่ใกล้ๆกันนะคุณผู้ชม
อืม
นี่คือความพยายามในการอยากได้แผ่นดินไทยนอกจากนี้ก็ไปเจอ PMN-2
อ้าว
เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับคือตอนนี้เก็บกู้ไปแล้วแล้วก็เจอ1ทุ่นในสภาพใหม่ก็มีการเก็บกู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตรงปราสาทคณาเจออีกฝั่งตรงข้ามถ้าไปมองไปฝั่งเขมรเจออีกคือควัน ที่สุรินทร์ตรงปราสาทคณาก็เจอควันไฟเหมือนกัน
คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์คนหนึ่งอย่างคุณสวรเขามองว่าไอ้แบบนี้เป็นความพยายามที่จะตั้งใจเข้ายึดคืนพื้นที่ของทางฝั่งกัมพูชาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่าให้เกิดควันหรือวางกระสอบเสริมเข้ามาและก็ยืนยันนะคะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ชาวบ้านบางส่วนอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ชายแดนเขายังไม่ได้ไว้วางใจในสถานการณ์เท่าที่ควรเพราะเขาไม่รู้ว่าทางฝั่งนั้นเตรียมการมากน้อยอะไรขนาดไหนอยู่ๆก็มีควันเกิดขึ้นอยู่ๆก็มีการเสริมกระสอบทรายเข้ามาส่วนทางฝั่งบ้านเราโอเคละเลือกตั้งผ่านไปแล้วพรรคภูมิใจไทยชนะการเลือกตั้งได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ตั้งรัฐบาลเลย
ครับ ยัง
ไม่รู้สถานการณ์เนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ไหมเรื่องชายแดน
แม่คิดว่าสิ่งที่เขมรมันทำตอนนี้มันยั่วยุมันเผาป่ามันอะไรอย่างเงี้ย มันตั้งใจจะทำอะไร
มันก็ตั้งใจ ทำให้เรา มัน โมโหแล้วก็ทำให้เรา ท้าทายเราให้มันได้ยิงกันมั้งดูไปท่าทางเขานะ
อืม อืม มันอยากปะทะกับเราเหรอแม่
ก็ดูเหมือนมันจะอยากมั้งมันจะทำอย่างนั้น
แล้วถ้ามันเปิดฉากกับเราล่ะ คิดว่ามันสู้เราได้ไหม
ก็ดูไปก็อันนี้ก็ไม่รู้หรอกไม่รู้ว่ามันจะมีอาวุธ แบบไหนก็เราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
บางทีเขาก็มีอาวุธแบบดีเขาก็อาจจะซ่อนเร้นไว้อย่างนี้พวกเขมรน่ะมันเชื่อใจไม่ได้หรอก
อืม โอ้
มันเชื่อใจมันไม่ได้หรอก
มันนิสัยสันดาน
แต่คุณผู้ชมสังเกตดูตอนสัมภาษณ์นะคะชาวบ้านเขาก็ต้องใช้ชีวิตตามปกติอะ
เนาะเราตามต้นไม้
เนาะปลูกพืชทำการเกษตรค้าขายตามปกติเพราะชีวิตมันยังต้องกินต้องใช้ต้องดำเนินไปต่อ
ความลำบากของคนชายแดนตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะยังไงต่อเลยนะครับพาไปอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่สระแก้วที่เป็นพื้นที่ราบแล้วมีเหตุการณ์ดูเหมือนจะเกิดรอบ3หรือเปล่าเพราะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยวันที่12วันที่ทหารกัมพูชามีการยั่วยุตะโกนมาผู้สื่อข่าวเราไปตรงนั้นครับเป็นคูยุทธศาสตร์หรือว่าเป็นคูดักรถถังที่เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่12ที่ผ่านมาถามว่าล่าสุดพวกเขายังอยู่ไหมตรงป่าอ้อยตรงเนี้ยบ้องสุวิพัฒน์เนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับพอเรายืนอยู่ในฝั่งเราแล้วมองไปฝั่งนู้นว่าเอ๊ะฐานที่มั่นตรงนั้นมันเป็นยังไงบ้างมันมีการวางลวดหนามเอาไว้จริงทหารไทยเราก็ปักหลักอยู่ตรงนั้นแต่สิ่งที่เห็นหลังป่าอ้อยคือนี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ หลังป่าอ้อยเนี่ยเราไม่รู้นะว่าเขาหลบกันอยู่กี่คน
แต่มันมีความเคลื่อนไหวนะ
มีความเคลื่อนไหว ดูแล้วเนี่ยน่าจะอยู่กันประมาณสัก 5-6 นายสำหรับทหารกัมพูชาพอเห็นนักข่าวพอเห็นทหารไทยรีบหลบเข้าไปเลยไม่รู้ด้วยว่าหลังจากนั้นจะมากันกี่คนพาไปดูความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้ยังถือเป็นพื้นที่อันตรายอยู่ที่หนองจานสระแก้วติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับจากคุณโป้งสุวิพัฒน์ไทยเขียวรายงานสดเข้ามาเชิญครับ
เช้านี้ที่บริเวณแนวคูยุทธศาสตร์ในพื้นที่บ้านหนองจานภาพรวมก็ยังอยู่ในความเรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังพบทางทหารของกัมพูชานะครับมีการพกอาวุธเข้ามาสอดแนมความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยและก็ยังมีท่าทีที่จะละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอยู่ตลอดครับ ความเคลื่อนไหวในพื้นที่บ้านหนองจานช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะบริเวณแนวคูยุทธศาสตร์นะครับ คูยุทธศาสตร์นะครับหรือว่าคูดักรถถังที่ไทยได้สถาปนาความมั่นคงเอาไว้ตลอดแนวเส้นสีน้ำเงินตามแผนที่1:50,000 ของไทยนะครับก็ยังคงพบทหารของกัมพูชานะครับมีการเข้ามาสังเกตการที่บริเวณแนวป่าอ้อยของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สถานการณ์ภาพรวมทั้งหมดก็พบว่ายังอยู่ในความควบคุมของฝ่ายความมั่นคงของไทยแม้ว่าทางทหารของกัมพูชานะครับจะมีการพกอาวุธผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับซึ่งขัดกับข้อตกลงการเจรจาหยุดยิงและก็ยังมีความเสี่ยงนะครับที่ทางกัมพูชาจะละเมิดข้อตกลงนี้ทำให้ช่วงเช้าวันนี้นะครับทางฝ่ายความมั่นคงของไทยยังมีการตรึงกำลังตรงที่บริเวณดังกล่าวนะครับเพื่อดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ตลอดทั้งวันนี้ครับ ขณะเดียวกันช่วงเช้าวันนี้นะครับทีมข่าวได้พูดคุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองจานนะครับก็บอกกับทีมข่าวว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราได้สถาปนาที่มั่นและก็มีการสร้างคูดักรถถังกั้นตลอดแนวเส้นสีน้ำเงินเอาไว้เพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับภูมิศาสตร์ที่บ้านหนองจานเป็นที่ราบทำให้ยากต่อการแบ่งภูมิประเทศของไทยและก็กัมพูชาได้อย่างชัดเจนนะครับจนเกิดการรุกล้ำเข้ามาบนที่ดินของชาวบ้านนานกว่า 40 ปีและส่วนตัวตนเองนะครับก็อยากให้ขุดกว้างกว่านี้สักประมาณ 4-5 เมตรเป็นแนวยาวตลอดแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อให้ยากต่อการที่หากว่ากัมพูชาจะเคลื่อนพลหรือมีการนำรถถังเข้ามาเมื่อมีการปะทะรอบที่ 3 เกิดขึ้นรวมถึงเพื่อป้องกันการขนแรงงานนะครับและก็ขนของผิดกฎหมายเข้าไทยก่อนที่จะมีการสร้างกำแพงในอนาคตที่จะถึงนี้ครับ
ขุดให้ชิดแดน
ทั้งครู
เราขุดให้ชิดแดนเราเลยครับขุด
อ่า
ชิดสีน้ำเงินเลย
อ่า
ต้องขุดอย่างนั้น
อืม
ขุดแล้วขุดเป็นคลองยาวไปเลยแต่ต้องเอาดินมาไว้ฝั่งเรานะ
อืม ครับ
เผื่อเราจะได้ทำกำแพง
อืมใช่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 
มันต้องทำอย่างนั้นมันถึงจะถูก
ใช่ก็เหมือนตอนนี้เขาขุดเพื่อแบ่งภูมิประเทศไว้ก่อนนะตะวันเนาะ
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นเออทำอย่างนั้นดีถ้าทำอย่างนั้นแบบว่าทำให้ทำเราทำเราขุดเป็นคูขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
อ่า อืมครับ
เราก็ขุดมาให้ระหว่างสีน้ำเงินของเรา
อืม
พอสีน้ำเงินของเรามาปุ๊บ
อืม
เราก็มาทำกำแพงในที่ดินที่เราขุดขึ้นมานั่นแหละนั่นแหละต้องอย่างนั้นมันถึงจะถูก
ครับ หากว่าในอนาคตมีการสร้างกำแพง
ใช่
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วตอนนี้บรรยากาศที่บริเวณแนวหน้าก็ยังอยู่ในความเรียบร้อยนะครับแต่สถานการณ์ก็ยังคงไว้ใจไม่ได้ทำให้กองกำลังบุรพานะครับโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศรวมถึงหน่วยเฉพาะกิจตาพยานะครับยังคงตรึงกำลังเฝ้าระวังตลอดแนวตู้คอนเทนเนอร์ที่เราสามารถควบคุมและก็สถาปนาที่มันไว้ได้ครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วตอนนี้ครับ
ค่ะขอบคุณคุณโป้งสุวิพัฒน์สุรินทร์ศรีสะเกษเจอควันเกิดขึ้นจากทางฝั่งกัมพูชาใช่ไหมตราดเจอทุ่นระเบิดฝังใหม่
อืม ครับ
สระแก้วเจอแนวคูขุดเพิ่มเข้ามา
โอ้แต่ละอย่าง
อุบลราชธานีตรงช่องอานม้าจุดพื้นที่ที่เคยเป็นจุดผ่อนปรนทางการค้าซากของอาคารคาสิโนค่ะหลังจากที่หยุดการปะทะแล้วมันกลายเป็นซากคือจุดเนี้ยทหารกัมพูชาเขาเคยแอบขนอาวุธเข้ามาทำเป็นฐานทหารย่อมๆนะคะผู้สื่อข่าวเราได้รับอนุญาตเข้าไปดูคุณเนมสุรพงศ์บอกว่าเกิดความเสียหายเยอะตัวอาคารเพราะว่าค่อนข้างหนักในการปะทะรอบที่ผ่านมา
ครับ
ตอนแรกนะอาคารตรงนี้เหมือนคล้ายๆกับรองรับจุดผ่อนปลนทางการค้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแต่พอช่วงหลังๆเขาเริ่มจะทำเป็นจุดผ่านแดนถาวรจากตลาดที่เป็นจุดผ่อนปรนทางการค้าจะขยายเป็นคาสิโนแต่ว่าทางฝั่งไทยตอนนั้นคัดค้านกันไปก่อนแต่ว่าพอมีการปะทะเกิดขึ้นกลายเป็นแหล่งกบดานของสแกมเมอร์ก่อนหน้านี้และทหารก็เข้ามาฐานกัมพูชานะเข้ามาใช้อาคารตรงนี้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารนี่คือสภาพตอนที่เราเข้าไปเจอล่าสุดนะคะคุณผู้ชมส่วนชาวบ้านเองเขาก็ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่
อืม ครับ อืม ใช่ครับโดยเฉพาะบางบ้านที่เพิ่งจะเจอเหตุการณ์เลวร้ายไปบางบ้าน BM 21 ตกใส่แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะเหตุการณ์ก็ดูไม่ค่อยปกติติดตามรายงานสดนะครับจากคุณเนมพานุพงศ์สุรภาพจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวยังคงเกาะติดอยู่ในสถานการณ์ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับโดยสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงต้องมีการเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากที่ผ่านมามีทหารกัมพูชาครับพยายามนำกำลังเข้ามาตามแนวชายแดนรวมถึงมีการยั่วยุทหารไทยนะครับทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ครับยังกังวลกับสถานการณ์นะครับโดยมีความกังวลว่าอาจเกิดการปะทะรอบใหม่เกิดขึ้นครับ พื้นที่อำเภอน้ำยืนยังเป็นจุดที่ยังคงต้องมีการเฝ้าระวังนะครับเนื่องจากในพื้นที่โดยเฉพาะสมรภูมิช่องบกและช่องอานม้าครับเนื่องจากมีรายงานนะครับว่าทหารกัมพูชามีการนำกำลังมาตามแนวชายแดนนะครับขณะที่ในพื้นที่ที่ทีมข่าวลงพื้นที่เฝ้าตรวจสอบนะครับพบว่าฝั่งกัมพูชายังคงมีการเผาอย่างต่อเนื่องโดยมีกลุ่มควันปกคลุมทั่วท้องฟ้าลักษณะเป็นม่านหมอกสีขาวทำให้การมองเห็นไปที่ฝั่งกัมพูชาไม่ชัดเจนครับ สถานการณ์วันนี้ชาวบ้านยังคงใช้ชีวิตตามปกตินะครับไม่ได้มีความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นแต่หลายคนบอกกับเรานะครับว่าจะไม่ประมาทครับมีการเตรียมความพร้อมหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน วันนี้ทีมข่าวเดินทางย้อนกลับไปที่ชุมชนแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนหลังที่ผ่านมาจากการปะทะรอบแรกครับเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมปีที่แล้วบ้านหลังนี้ถูกระเบิด BM21 จากฝั่งกัมพูชายิงมาตกนะครับทำให้คุณยายชาวลาวเสียชีวิตส่วนสามีคือคุณตาปอดอายุ 89 ปีถูกสะเก็ดระเบิดขาขาดนะครับซึ่งปัจจุบันคุณตาถูกลูกๆหลานๆนำมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแต่การใช้ชีวิตต่างไปจากเดิมครับจากเป็นคนที่เคยแข็งแรงนะครับพูดคุยกับลูกหลานได้แต่ตอนนี้ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนพักรักษาตัวอยู่ภายในบ้านเท่านั้น ทีมข่าวได้คุยกับนายอ่อนศรีโจรสาลูกชายนะครับพาทีมข่าวไปดูจุดที่เคยถูกระเบิด BM21 ตกลงมาพร้อมเปิดเผยนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่มีทหารกัมพูชาพยายามมายั่วยุทหารไทยนะครับกลัวว่าจะเกิดการปะทะรอบใหม่เกิดขึ้นนายอ่อนศรียอมรับนะครับว่าไม่อยากให้เกิดการปะทะขึ้นอีกเนื่องจากสถานการณ์ในวันนั้นยังคงไม่จางหายไปจากความทรงจำนะครับตนเองไม่อยากเห็นการสูญเสียเกิดขึ้นกับใครอีกแล้วแต่หากสถานการณ์จำเป็นครับจะต้องมีการตอบโต้กับทางฝั่งกัมพูชาตนเองก็อยากให้ทางรัฐบาลจัดการครั้งนี้ให้เด็ดขาดไปเลยครับ
คนเล่น
แต่สถานการณ์ตรงนี้ที่มีกลุ่มกัมพูชาเริ่มมายั่วยุทหารไทยเรากังวลไหม
ผมก็คิดว่ากังวลนำอยู่แต่ทหารไทยเฮาก็ก็ใจเย็นอยู่คือก็ดีใจนำ ถ้าแกว่า เอากันมื้อนั้นมื้อนี้โอ้พวกประชาชนที่ครับลำบากคือพวกผมอยู่ชายแดนนี่ถ้าเฮ็ดอยากให้มันมีรอบอีกให้มันจบๆซะ คันสิมีรอบ3อย่ามีรอบ4ทางเขามีจังซี่มันก็ซ้ำสร้าง พวกผมนี่เล่นละครเท่านั้นแหละเป็นตัวตลกไปนำตีเป็นอันนี้ มาทนแต่ที่อพยพแล้วก็ว่าจังสั้นมือนั่นเดือนนั่นเดือนนี้รอบ3รอบ4อุ้ยบ่ไหวเลยครับซ้ำ
มันเหนื่อย คุณผู้ชมครับแม้สถานการณ์ตอนนี้ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจะยังคงไม่มีความวุ่นวายหรือการปะทะใดๆเกิดขึ้นนะครับแต่ชาวบ้านเองรวมถึงเจ้าหน้าที่ก็ยังคงมีการเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินทุกคนก็สามารถอพยพได้ทันทีครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ขอบคุณคุณเนนมาครับบางบ้านนี่น่าสงสารเพราะว่าเขามีกลุ่มผู้ป่วยเปราะบางที่อยู่ในบ้านด้วยเวลาอพยพเนี่ยต้องซักซ้อมกันให้ดีเลย
อืม ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมเก็บของเอาไว้ให้เรียบร้อย